โอ้ยเบิ่งกันแล้วครับ มาได้จังไดเนาะแบบนี้ <laughs> เบ็ดสองหลังติดปลาตัวเดียวกัน <laughs> โอ้ย น่าครับผมละเงือดหลายบ่ได้ลาบ ครับ สวัสดีครับปืนบนพี่นานานักตกปลาท่านผู้ชมทุกๆท่านเด้อครับผม ยินดีต้อนรับเข้าช่องสายลมบ้านทุ่งครับผมช่องตกปลาหาอยู่หากินทุกรูปแบบสไตล์อีสานครับนานา มื้อนี้ก็สิพานานามาตกปลาณคลองพญาบรรลือเช่นเดิมครับผม จุดนี้ก็ อยู่ก่อนถึงที่ว่าการอำเภอครับผม อำเภอลาดบัวหลวงนะครับนานา เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้เด้อครับใต้คลิปครับผม มาติดตามรับชมเบิ่งครับผม จุดนี้สิมีแต้มบ่ครับผม จุดนี้ก็บ่ไกลกันปานใดจากคลิปเก่าที่เคยตกครับนานา นี่ก็ลงไปได้ประมาณ5 นาทีแล้วครับผมยังเงียบอยู่คือเก่า โอเคครับนานาเดี๋ยวมาติดตามรับชมภายในคลิปด้วยครับว่าจุดนี้สิมีแต้มบ่ครับ เหยื่อที่ใส่มื้อนี้ครับผมใส่เป็นเหยื่อไผ่เขียวครับ ครับนะ มั่งมาแล้วครับ ครับนานาไม่แล้วครับปลากระมังครับ ครับผมใส่กำลังพานครับ แจมแจม อ๋อขี่ไปอีก ครับนานาไม่แล้วครับผมปลาตะเพียนครับ อากาศครึ้มครับมื้อนี้ทั้งมืดมือเลยครับ มื้อเช้ากับฝนตก ปลาก็ยังกินอยู่ครับถือว่าแจ่มอยู่มื้อนี้ ครับโอ้ยตัวใหญ่แต่นอนเนี่ย <laughs> เพียนหน่อยครับใส่ดาดเดียวครับนั่นน่ะ ครับสะสมแต้มไปครับผม พอได้ทอดอยู่มื้อนี้ โอ้ย ใส่ไงเลยครับนั่นน่ะ ครับผม กระมังครับ เอ้ยนี่4 นิ้วเกือบ5 นิ้วผมครับ มัน3 ขีดเลยครับตัวนี้นั่นน่ะ ถือว่าผ่านอยู่ครับผม3 ขีด4 ขีดอยู่ดอก แต้มสวยมาแล้วครับนั่นน่ะใส่นี่ก็ถือว่า ผ่านเลยครับ โอ้ หลุดครับ ครับ เพี้ยนครับผมนะใส่กำลังโอเคครับ มาเรื่อยๆครับมื้อนี้ถือว่าแจ่มอยู่แล้วครับ กินดีจังเลยวันนี้ หนักน้ำถุงนี่ก็ ว่ายุ่นวัดมายาก ได้ ครับหนาไม่แล้วครับปลาตะเพียนครับผม ปลาเริ่มเข้าแล้วครับ เงียบไปประมาณจะครึ่งชั่วโมงนี่แหละครับนั่นนะ เริ่มมาอีกแล้ว ครับนั่นนะ หายแล้วแต้มนึงครับผมนั่นน่ะใส่ทอด กินสองหลังเลยครับ โอ้หมูแมนตัวนี้ขอกันโอ้ย โอ้ยเบิ่งกันแล้วครับ มาได้จังไดเนาะแบบนี้ <laughs> เบ็ดสองหลังติดปลาตัวเดียวกัน <laughs> โอ้ย น่าครับผมละงึดหลาย <laughs> โอ้ย นึกว่ามันกินสองหลังพร้อมกันเลย ปลาตัวเดียว ถึงเบ็ดสองคันเลยเนี่ย โอ้ โอ้ปลาสอย ครับนานา มาแต่จังไดผู้ปลาสอย บ่ได้โดดแล้วครับนี่กำลังได้ครั้งแรกเลย แสดงว่าแม่น้ำตาจีนเขาเปิดแม่น้ำตาจีนนะครับนานานี่ ประตูน้ำคลองพระยาบรรลือเปิดแท้ๆเนี่ย มีปลาสอยมากจังเลย ครับนานาปลาสอยครับใส่ทอดแซ่บเลยครับ โอ้ยอิหยังหลายๆมันเป็นงูบ่ล่ะ คืองูแท้ล่ะ ครับนานานี่ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงพอดีครับผม ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วครับ อาจจะเก็บเบ็ดเก็บบ่ทันครับนานา ผักตบก็ลอยมาบ่ขาดสายครับผมมีแต่กอใหญ่ๆเลย เต็มเลย อากาศก็คือมืดมือครับนานา ปลามันเริ่มกินห่างแล้วครับผมปลากินทีช่วงเช้าไปหา4 โมงครับผม หลังจาก5 โมงมากอะ หอดบ่ายก็กินห่างๆครับนานา ครับผักตบลอยมาบ่ขาดสายเลยครับมีแต่กอใหญ่ๆเลย เดี๋ยวผักตบครับเอ้ย ผักตบลอยไม้ล่ะ ครับนานานี่ก็เหยื่อหมดแล้วครับผม สิเก็บเบ็ดแล้วครับจักหน่อย นี่ก็เป็นรอบสุดท้ายครับ ลงเหยื่อไปได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงละ เหยื่อรอบสุดท้ายเพราะว่าสิเก็บเบ็ด ผักตบก็ลอยมาบ่ขาดสายเลยครับนานาเพียบ ช่วงบ่ายปลาเงียบครับบ่ค่อยเข้าเลยครับช่วงบ่าย นานาถ้าจะมาตกปลาคลองพญามาลือต้องมาแต่เช้าๆครับนานา ไปหา5 โมงเที่ยงนี่ครับปลากินช่วงนี้แหละครับ ช่วงบ่ายไปเงียบกินห่างแฮงครับชั่วโมงละโต บางชั่วโมงก็บ่ได้จักแต้มครับ โอเคครับนานาขออนุญาตเก็บเบ็ดก่อนครับผม โอ้ไม่แล้วครับนานา กำมังครับก่อนเก็บเบ็ดครับแต้มสุดท้ายครับ น่าจะเป็นแต้มสุดท้ายแล้วครับแต้มนี้ ก่อนจะเก็บเบ็ด โอเคครับนานา ขยะเอามาก็อย่าลืมมากลับด้วยครับผมนี่เป็นขยะผมกับ ขวดน้ำ ก็ถุงเหยื่อครับนะ หัวเข่าครับ ฝากนี้ด้วยครับนานามาตกไม้ใดก็อย่าลืมเก็บขยะกลับน้ำเนี่ยครับผม จะได้เป็นไม้ที่น่าตกครับเพราะว่าขยะแต่ละจุดนะโอ้โห ไม่อยากบอกถึงครับเยอะซะเหลือเกิน จุดผมนี่เป็นจุดใหม่บ่มีขยะปานใดครับ โอเคครับนานา ก็สิได้เวลากลับแล้วครับ เดี๋ยวไปสรุปยอดปลากันเลย ครับนานาครับ มาเบิ่งผลงานมื้อนี้ครับผม ถือว่าพอได้กินอยู่แล้วครับพอได้ทอดอยู่พอได้ลาบ ครับ ผลงานมื้อนี้ ถือว่าพอได้ลาบอยู่ครับนานา นี่ครับ ผ่านอยู่ โอเคครับนานาขอจบคลิปส่ำนี้เด้อครับผม มาคลิปนี้ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับ ขอขอบคุณหลายๆครับเพื่อนๆนานานักตกปลาท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่องสายลมบ้านทุ่งครับผม ขอขอบคุณหลายๆด้วยครับผม โอเคครับสวัสดีครับ ครับนานาก็ฝากหนึ่งขยายด้วยครับผมเอามาก็อย่าลืมมากลับนะแม่ ครับ